อันนี้เป็นต้น หม่อนกินหมากนะคะอันนี้ หม่อนกินลูก ซึ่งที่สวนเรามีต้นเดียวแต่ว่า มันออกลูกเยอะมาก นี่ คือแบบทุกอนูออกหมดเลย ลูกสีแดงๆนี้ยังไม่สุกนะคะมันจะเปรี้ยวมาก นี่ คือแบบมีทุกที่ นี่ อันนี้ใกล้สุกละ ที่เห็นนี่นะคะคือ ลูกเขาทั้งนั้นเลย นี่ตรงนี้เยอะมาก คือแบบยิ่งเราตัดพอกิ่งเขาแตกออกลูกเขาก็จะเยอะมาก อันนี้เป็นพันธุ์กินลูก ไม่ใช่พันธุ์ที่เอาไปเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะตัวนี้ นี่ ทางนี้กำลังรอสุกเลย เราจะไปหาดูไอ้ลูกที่สุกแล้ว ซึ่งเราเก็บมาแล้วส่วนหนึ่ง คืออันนี้ดำๆหน่อย เดี๋ยวจะไปหาดู หาให้ดูนะคะที่มัน นี่คือลูกสีดำตัวนี้ นี่ค่ะตัวนี้ เวลาสุกแล้วจะมีรสหวานมาก นี่ คือแบบ มันมีเกิดทุกที่มากแบบ ทุกกิ่งเรียกได้ว่าทุกกิ่งเลยดีกว่าค่ะแบบ อันนี้จะเป็นพันธุ์ น่าจะเป็นพันธุ์ ไม่แน่ใจเชียงใหม่ ซื้อกิ่งเขามา นี่ อันนี้จะเป็นอันที่สุกแล้ว สีติดมือเลย ไอ้ที่เห็นคล้ำๆอ่ะคือสีของเขานะคะมันสุกแก่มาก สุกจนดำอ่ะ ตัวนี้จะมีรส หวานมาก มาดูยอดบนๆกันดีกว่า ทางนี้ก็จะเป็นชะอม ที่เราปลูกไว้นะคะ กิ่งนี้ยังไม่สุก นี่ คือแบบ อันนี้ก็ดกจริงๆ ต้นเดียว กินได้ทั้งหมู่บ้าน <laughs> เดี๋ยวเราจะไล่เก็บลูกดำก่อนนะคะ นี่ที่เราเก็บมาได้นะคะ ส่วนหนึ่ง ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มสุกกัน นี่ ให้ดูกันใกล้ๆ น่ากินมาก อันนี้เป็น สิ่งที่ลูกสาวชอบกินมากค่ะ น้องไข่มุก ลูกหม่อน